สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BANKS to GO อีกแล้วนะครับ วันนี้ว่างของเราของเรานะครับ ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนนะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นหาของกินแทนครับ เนื่องจากมีคน request นะครับว่าเอ่องอแงอยากกินของกินนะครับ อยากกินขนมนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้เองนะครับ
วันนี้อยากจะมากินอ่าวาราบิโมจิ คือวันนั้นน่ะไปเดินที่เซ็นทรัลเวิลด์มา แล้วข้างล่างเนี่ยมีจัดบูธพอดี เห็นร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน sweetboxes ก็เลยวันนี้จะพานี่มากิน
เดี๋ยวเราบอกก่อนว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับ ก็คือ
คือเราอะเข้ามาทาง บี ที เอส ใช่ไหม เราก็จะลงสถานีนราธิวาส
อ่า
มันก็จะเป็นเส้นนราธิวาสอยู่แล้ว
อ่า ซอยน้ำที่จะเดินมา
ทีเนี้ยเราก็จะต้องออกทางออกที่สาม
อืม
แล้วเข้าซอยนราธิวาสสามเลย
อืม อันนี้คือทางแรก
พอ ใช่มันจะมีสัญลักษณ์ก็คือเซเว่นอยู่หน้าปากซอย
อืม อ่า
เสร็จแล้วทีนี้เราก็เดินเข้ามาซอยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
อืม
แล้วมันก็จะเป็นซอยพิพัฒน์หนึ่ง เลี้ยวขวาได้เลย
น่ะ
แล้วก็ร้านจะอยู่ซ้ายมือ
ครับ หรือถ้างงที่เราอธิบายก็คือ Google Map ครับ เพราะว่าพิมพ์ sweetboxes อย่างที่เราเดินทางมานะครับ ก็คือขึ้นเลย มีการปักหมุดไว้อย่างดีนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้วนะครับ พี่เจกำลังจะสั่งขนมแล้ว อ่ะฝากไปดูว่าวันนี้พี่เจจะกินอะไรครับ อ่ะ เจอไหมครับของที่จะมากิน
วันนี้จะกิน นี่วาราบิโมจิ
ไหนครับวาราบิโมจิ อันนี้คืออันที่กินที่เซ็นทรัลเวิลด์ถูกไหมแล้วติดใจถูกไหม
อ่า ใช่ ก็เอาวาราบิโมจิหนึ่ง
อ่ะ วาราบิโมจิหนึ่ง
แล้ว
อ่ะแล้วมีแล้วแล้วครับ
วันนี้มีอะไรแนะนำบ้างเอ่ย
อืม
Fifteen minutes later.
งั้นเอาอันนี้ด้วยอีกอัน
อืม นางสั่งของทุกอย่างในร้านจากอย่างละหนึ่งอืม
ยังไม่หมด มีนี่ด้วย
ยังไม่หมดยังไม่หมดอ่ะ ยังไม่หมด
มี กีวีด้วย
อ่ะ
อันนี้เขามีนี่ด้วยนะ โปรโมชั่นแบบฉลองสาขาใหม่
ฉลองสาขาใหม่
สั่งเครื่องดื่มหนึ่งแก้วเมื่อสั่งสินค้าครบหนึ่งร้อยห้าสิบ เราน่าจะเกิน
น่าน่าจะเกินไปเยอะเลยแหละร้อยห้าสิบบาทนะถ้าสั่งทุกอย่างอ่ะแหมดีได้น้ำสองแก้วสองแก้วหรือเปล่าไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะเกินสามร้อยเนื่องจากสั่งแบบพายุเข้ามาก
เมื่อ อ่ะเราเลือกน้ำก่อน
อ่ะ น้ำมีอะไรบ้าง
น้ำก็จะมี Tropical Tea Tail แล้วก็ berry tea tail lavender lemon sparkling ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อย่างนี้เราเราก็ต้องได้น้ำสองแก้ว
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ต้อง add ไลน์ของทางร้านก่อน แล้วก็คิดแยกก็จะมี
อ๋อ ก็คือต้องต้องแยกคนละอันกัน
ใช่แยกบิลกัน
อืม
อย่างนี้เราก็ add ไลน์
ก็คือโปรโมชั่นเขาก็คือซื้อครบร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ add ไลน์ก็จะได้เครื่องดื่มหนึ่งแก้ว
ใช่
อ่า แต่พอดีเราซื้อสามร้อยเราก็เลยแยกเป็นสองบิล
อ่ะ
ก็เลยแล้วก็ add ไลน์คนละครั้ง อ่า ผมอันนึงพี่เจอันหนึ่งก็ เป็นหลักสูตรขี้โกงนะครับ เพื่อจะได้น้ำฟรีสองแก้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ขนมมาเสิร์ฟที่โต๊ะแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมารีวิวทีละเมนูเลยว่าเป็นอย่างไรอ่ะเริ่มจากเมนูอะไรดีครับ
เริ่มจากเมนูวาราบิโมจิ
อ่า ของโปรดนะครับ อ่าซูมกล้องหน่อยปึ๊บ
นี่นุ่มมากเห็นไหม
ไหน
นี่ดู เปล่าๆใช่ปะ อืม
อืม
หอมนะ
ไหนเขาชิมบ้าง อืม นุ่มๆ
หอมด้วย
อืม
มันเป็นหอมของถั่ว
อยู่ในปากแล้วมันจะเย็นๆ แล้วก็ละลายไปเลย
อืม
โอเค
ใช่
โอเคมากเลย
แต่ถ้าเกิดว่าแบบใครชอบหวานอ่ะก็จิ้มกับไอเนี่ยไอน้ำเชื่อมอ่ะ
อืม อืม อันนี้คืออะไร
มันจะเป็นน้ำเชื่อม
อ๋อ
หวานๆแต่ว่าน้ำเชื่อมก็มีกลิ่นนะเป็นกลิ่นแบบเฉพาะเลยอ่ะ
อืม
อืมแต่ชอบจุ่มเยอะหน่อย
อ่ะ ลองเทส อืม เป็นไงบ้าง
อร่อย อืม
อืม
แบบว่า
อืม น้ำเชื่อมไม่หวานนะ จริงๆแล้วอ่ะ น้ำเชื่อมคือไม่หวาน แต่ว่ามีกลิ่นหอม ไม่รู้ว่าหอมอะไรอ่ะ แต่เป็นกลิ่นที่หอมอ่ะ อ่ะไหนๆกินน้ำแล้วรีวิวน้ำหน่อย น้ำเป็นไง
ดีไม่หวานกำลังดีมันมีชาเออเกย์อ่ะ ซึ่งมันเข้ากันดีอ่ะไม่หวานเลย
อืม
กำลังดี
เมนูขนมต่อไปนะครับ ก็คือเมนู
เน่
อ่ะพระเอกของเราเลยดีกว่า
ก็อันนี้ก็จะเป็น
ไดฟูกุครับ
ไดฟูกุไดฟูกุที่มีอันนี้มันจะเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นถั่วเดียว
อืม
ถั่วแดงอยู่ข้างนอกแล้วก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไส้ล้วนก็จะเป็นชาเขียวแล้วก็อันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลต
ครับ อันนี้ไดฟูกุไส้สตรอเบอรี่เมื่อกี้เหมือนไปถามที่ร้านมา เขาบอกว่า อันเนี้ยมันเป็นสตรอเบอรี่อเมริกา อืมเมื่อกี้ไปถามคุณพี่พนักงานมาเป็นสตรอเบอรี่อเมริกา
อืม ใช่ใช่ จริงๆมีมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าพอดีว่าของจะเข้าพรุ่งนี้
อืม
ที่เป็นไซส์ไซส์ L กับไซส์จัมโบ้ไซส์เอ็กซ์แอล
เออไซส์เบิ้มมาให้อ่ะอ่า
อ่ะ ใหญ่เท่า
ซึ่งอันนี้ก็ใหญ่มากแล้วนะลองเปรียบเทียบกับมือดิ
เห็นเห็นให้ดู เนี่ย
อืม
ดูดิ
อืม อ่ะ ลองชิม
มือได้ไหมเฮ้ยนุ่ม
อืม นุ่มไหม
จับแล้วนุ่มเลยเนี่ยนี่นุ่ม
ดึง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 อ่ะ ลองกัดดู
อืม
อืม อือหือ เป็นไงครับ
ข้างในเป็นไส้ช็อกโกแลต
อ๋อ ช็อกโกแลต
อืม
จริงๆที่ที่แบรนด์นี้เขาเขาเขาเคลมอะนะเขาบอกว่าเขาเป็นไดฟูกุที่แบบว่านุ่มเหนียว
อืม
แตกต่างจากไดฟูกุเจ้าอื่นที่ขายตามท้องตลาด อ่ะ จริงไหม confirm
จริง
อืม
คือเคยกินของยี่ห้ออื่นมามันก็จะแบบนุ่มแต่ว่าไม่เหนียวเท่านี้
อืม
อันเนี้ยนุ่มแล้วก็หอมด้วย
ให้ผ่านไหมเมนูนี้
ไม่ผ่านปกติไม่ชอบกินเลยอะแต่ว่าอันนี้อร่อย
อืมผมให้ผ่าน จริงๆผมอะของหวานไม่ชอบกิน เพราะว่าแบบเป็นคนเลี่ยนง่ายกินอะไรแล้วก็เลี่ยนง่าย แต่ว่าอันเนี้ยโอเคอร่อยกินแล้วมันเพลินอะไอเนี้ยแป้งเนี้ยแป้งเนี้ยเพลินมากอืมเมนูถัดไป
คืออันนี้
ครับ
อยากกินอันนี้นาน
อ่ะหยิบขึ้นมาโชว์เลยครับ อันนี้เมนูชื่อว่า
ชื่อว่าโยกัง
<laughs>
ถ้าอันนี้โยกังจริง
อ่าใช่โยกัง
แต่ว่าเป็นวุ้นถั่วแดงแล้วก็ใส่เกาลัด
อืม
ไหนดูซิ
นี่นะครับขนมขนมโยกังเหรอ
อืมโยกัง
โยกังนะครับ มันก็จะเป็นวุ้นๆ
อืม
แล้วก็มี
เกาลัดอยู่
เกาลัดเป็นไส้ อ่าลองชิม
ชิม ไม่เหมือนกินวุ้นเลยอะเหมือนกินแบบถั่วแดงจริง
ขอชิมบ้าง
ไม่ถั่วแดงเลยอะเธอชอบแน่นอน
อืม อารมณ์เหมือนแบบถั่วแดงปั่น
อืม
แล้วก็รวมตัวกันใหม่อ่ะ <laughs> รวมตัวกันใหม่ให้ texture ที่นุ่มแบบวุ้นอ่ะ แต่ไม่ใช่วุ้นแบบวุ้นเป็ดวุ้นอะไรอย่างงี้นะ
คือปกติเวลาเรากินถั่วแดงอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนผงๆใช่ไหม
อืม เออ
แต่เนี้ยมันมีวุ้นเข้ามาช่วยอ่ะมันทำให้ texture มันดีขึ้นไม่ได้แบบดูฝืดคอขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้ากินกับชาร้อนน่าจะอร่อยมาก
อืม อืม นุ่ม นี่ไงเขาก็ขายกระชา ถูกแล้ว อืม อืม โอเค ขนมโยกังครับ แปลก
อืม
ไม่เคยกิน
อร่อย
ผมว่าผมไม่เคยกิน แต่ว่าทางบ้านอาจจะเคยกินกันบ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้อร่อยจริง หอม อืม
อันนี้ชื่อว่า Berry Tea Tales ก็จะเป็นแบบรวมผลไม้ที่เกี่ยวกับตระกูลเบอร์รี่ แล้วก็มี มิ้นท์ อันนี้จะมีมิ้นท์ด้วย
มีมิ้นท์ อ๋อ
นี่จะเป็นมิ้นท์ นี่ก็จะมีสตรอเบอรี่ เลมอน แล้วก็ เบอร์รี่
อืมก็คือเขาจะ
ชิม
เป็นน้ำชาครับ ก็คือพื้นพื้นเนี่ย เริ่มต้นที่ชาเออร์เกย์แล้วก็ผสมกับพวกน้ำผลไม้ต่างๆครับ
อืม
แล้วก็มีลูกเล่นตรงที่ ตัว ตัวหน้าของเครื่องดื่มเนี่ยมีผลไม้สดแปะไว้อยู่เลยอย่างนี้ ซึ่งแต่ละแก้วก็จะแตกต่างกันไป อ่ะ ลองชิม ได้กลิ่นชา ได้กลิ่นชาเหมือนแก้วแก้วสีเหลืองเมื่อกี้ครับ ก็คือได้กลิ่นชานำมาก่อน แล้วมันก็จะตามมาด้วยกลิ่นของผลไม้ อืม
คือถ้าเกิดว่าคนชอบรสชาติเปรี้ยวๆอ่ะ หรือว่าแบบเย็นๆอ่ะสดชื่นก็จะเป็นอันนี้
อืม
แนะนำอันนี้ แต่ถ้าเกิดแบบคนชอบแบบหอมๆ อืมอันนี้
โอเคครับ หลังจากที่เราชิมขนมกันไปอย่าง อิ่มหนำสำราญนะครับ ซึ่งไม่หมดด้วย สุดท้ายแล้วก็คือกินไม่หมด
เดี๋ยวกินให้หมด
อ๋อ เดี๋ยวกินให้หมดอ่าโอเค
กินให้หมด
อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปกินขนมกันต่อสองคนนะครับ แล้วก็อาจจะถ่ายรูปเล่น เพราะว่าร้านเขามีแบบว่ามุมถ่ายรูปอะไรอย่างนี้
ไม่เหรอ
ฝากไว้นะครับสำหรับร้าน Sweet Box นะครับผม Sweet Boxes Sweet Boxes
ใช่ Sweet Boxes
ครับ ร้านอีกครั้งนะครับ ตั้งอยู่ในซอยพิพัฒน์หนึ่งนะครับ หรือว่าสาทรซอยแปด สำหรับ วอล์กหน้าของ Bank to Go จะพาทุกคนไปไหนกัน ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้รอเลยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย